รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณา สิงห์บูรณาและนี่คือรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
สนับสนุนโดย รอยยิ้มได้เกิดขึ้นแล้ว และจะเกิดขึ้นอีก หนึ่งพันสี่ร้อย แห่ง แค่ช่วยแยกขยะกับโครงการ แยกแลกยิ้ม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศา และดิฉันปวีณา สิงห์บูรณาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ขอเสนอประสบการณ์ที่ต้องบอกว่ามีสีสันแล้วก็หวือหวาที่สุดอีกอันหนึ่งนะคะก็คือเป็นเรื่องที่ดินแดนแห่งนี้อากาศร้อนเนี่ยก็ร้อนสุดๆอากาศหนาวก็หนาวสุดๆค่ะถ้าไปเจอคนดีก็ดีสุดๆไปเลยค่ะมากไปกว่านั้นถ้าไปเจอคนรวยคนแถวนั้นรวยสุดๆเช่นกันค่ะค่ะดิฉันกำลังหมายถึงดินแดนที่เรียกว่าตะวันออกกลางค่ะคุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้เราได้มีโอกาสเดินทางไปหลายประเทศในภูมิภาคนั้นนะคะซึ่งก็มีประสบการณ์ที่ดีๆมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชมคะเราคุ้นกับชื่อตะวันออกกลางมาโดยตลอดนะคะแต่ถ้าจะให้ระบุขอบเขตที่แน่นอนก็ยังเป็นเรื่องที่หาข้อสรุปไม่ได้ค่ะแต่ที่แน่ๆก็คือดินแดนตะวันออกกลางนั้นจะครอบคลุมตั้งแต่ภาคเหนือของทวีปแอฟริกาชายฝั่งตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนคาบสมุทรอาระเบียแล้วก็รวมไปถึงรอบๆอ่าวเปอร์เซียอีกด้วยค่ะเดิมทีนั้นเราไม่ได้เรียกว่าตะวันออกกลางนะคะแต่เรียกว่าตะวันออกใกล้ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งตั้งชื่อโดยชาติตะวันตกที่เดินทางมาทางทิศตะวันออกแล้วก็มาพบดินแดนแห่งนี้ก่อนจะถึงเอเชีย ต่อมานักยุทธศาสตร์ทหารเรืออเมริกันก็บอกว่าการเรียกว่าตะวันออกใกล้นั้นไม่ครอบคลุมค่ะและยึดติดกับความเป็นตะวันตกมากเกินไปจึงได้มีการเปลี่ยนมาใช้คำว่าตะวันออกกลางซึ่งจะบ่งบอกถึงดินแดนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสองอารยธรรมและเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสามทวีปอีกด้วย ดินแดนตะวันออกกลางนั้นมีความสำคัญต่อโลกในหลายมิติด้วยกันนะคะหากจะมองในแง่ของการเมืองก็ต้องบอกว่าดินแดนแถบนี้เป็นที่ต้องการของมหาอำนาจแล้วก็ยังเป็นชนวนความขัดแย้งที่สำคัญอีกหลายครั้งด้วยนะคะ และถ้าในแง่ของเศรษฐกิจนั้นก็ชัดเจนค่ะว่านี่คือดินแดนที่มีความร่ำรวยจากทรัพยากรน้ำมันอันเป็นปัจจัยสำคัญต่อการขับเคลื่อนด้านอื่นๆของโลก ส่วนในแง่ของสังคมก็ต้องบอกว่านี่คือแหล่งกำเนิดอารยธรรมโบราณที่สำคัญของโลกค่ะคุณผู้ชมคืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสหรืออารยธรรมเมโสโปเตเมีย และยังเป็นแหล่งกำเนิดศาสนาที่สำคัญของโลกถึงสามศาสนาด้วยกันนะคะนั่นก็คือศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามและศาสนายูดายค่ะ ถ้าพูดถึงเชื้อชาติของผู้คนในดินแดนแถบนี้หลายท่านอาจจะเข้าใจว่ามีเฉพาะแขกอาหรับเท่านั้นความจริงแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่ามีชาวเปอร์เซียในประเทศอิหร่านมีชาวเติร์กในประเทศตุรกีแล้วก็ที่อิสราเอลเขาก็มีชาวยิวอีกด้วยค่ะ สำหรับประเทศแรกที่เราพาไปชมนั้นนะคะนับเป็นประเทศที่เล็กที่สุดค่ะแต่ก็มีสถานะทางเศรษฐกิจดีเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคเลยนั่นก็คือราชอาณาจักรบาฮาเรนค่ะ บาฮาเรนนั้นเป็นประเทศหมู่เกาะที่ประกอบไปด้วยสามสิบสามเกาะด้วยกัน ตั้งอยู่ในอ่าวเปอร์เซียโดยมีสะพานเชื่อมต่อไปยังซาอุดิอาระเบีย
พยายามพยายามแนะนำเขาบอกว่าความจริงเนี่ยนะมีสะพานอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรต่อสวยมากเลย
พื้นที่รวม เจ็ดร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรหรือถ้าเทียบง่ายๆนะคะก็คือใหญ่กว่าสิงคโปร์นิดเดียวเองค่ะคุณผู้ชมคะและมีประชากรเพียงแค่ หนึ่งจุดสามห้า ล้านคน Shake hand, shake hand. แหมใครจะไปคิดเนี่ยว่าวิถีชีวิตแบบนี้จะเจอที่บาห์เรนเกินคำว่า ฤดูหนาวของที่นี่ก็อากาศเย็นสบายค่ะ คือมีอุณหภูมิประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า องศา แต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ คือช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคม อุณหภูมิเหรอคะ อาจสูงถึง สี่สิบเก้า องศาเซลเซียสเลยทีเดียวค่ะ ร้อยละ เจ็ดสิบ ของประชากรที่นี่เป็นชาวมุสลิมนะคะ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นประเทศมุสลิมก็ตามที แต่ที่นี่ก็มีการปรับตัวให้ทันสมัยอยู่พอสมควรค่ะ
Just one. You have to. Yes. In Bangkok. The first one is introduction to Bahrain. Uh, but Iranian, not Bahraini. <laughs> The sock. อ่าฮะถุงเท้าจากประเทศไทย
ไม่ได้เล็กหรอกต้องบอกมาเลเซีย
รายได้เฉลี่ยต่อหัวนั้นก็ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อคนนะคะ หรือเกือบ หนึ่งล้านบาทต่อปี ทำให้ที่นี่เป็นสังคมที่มีกำลังซื้อมาก และมีการพัฒนาทางด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานแทบจะทุกด้านค่ะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนั้นก็ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม เพราะมีโบราณสถานเก่าแก่ มีสนามแข่งรถระดับโลก มีทะเลที่สวยงาม พร้อมกิจกรรมทางน้ำที่หลากหลาย และที่สำคัญนะคะ ที่นี่มีทั้งทะเลทรายและสนามกอล์ฟอยู่ในประเทศเดียวกันด้วยค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงพลังงาน
ค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นอย่างไรบ้างคะกับประเทศแรกที่ต้องบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลยใช่ไหมคะ ช่วงนี้ค่ะ เรามีรายละเอียดอีกประเทศหนึ่งมานำเสนอ มีขนาดใหญ่กว่าบาห์เรนนิดนึงค่ะ แต่ว่าเจ๋งไม่แพ้กัน ไปติดตามรายละเอียดค่ะ ย้อนไป สิบ ปีที่แล้วนั้นโลก สามร้อยหกสิบ องศาเดินทางมาอย่างประเทศเล็กๆด้านในสุดของอ่าวเปอร์เซียที่ชื่อว่ารัฐคูเวต คูเวตนั้นเป็นประเทศเล็กๆนะคะที่อุดมไปด้วยทรัพยากรน้ำมันตั้งอยู่ที่ริมฝั่งของอ่าวเปอร์เซีย ที่นี่มีประชากรประมาณสัก สี่ ล้านคนเห็นจะได้ค่ะแต่มีสัญชาติคูเวตอยู่ไม่ถึงครึ่งนะคะเพราะส่วนใหญ่แล้วเป็นชาติอาหรับอื่นๆที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ ชาวคูเวตนั้นจะมีรายได้ประชากรเฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะดังนั้นเราก็จินตนาการตามได้นะคะว่าคุณภาพชีวิตของผู้คนที่นี่นั้นจะดีเพียงใด ที่นี่คือ Friday Market หรือว่าตลาดทุกวันศุกร์นะคะต้องบอกว่าที่นี่คือตลาดกลางแจ้งขนาดใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวในประเทศคูเวตเรามาที่นี่ก็เพื่อที่จะสำรวจวิถีชีวิตแล้วก็ทำความรู้จักกับคนคูเวต เราไปช้อปปิ้งพร้อมๆกันค่ะ Bye bye to Thailand. Thailand ดิ ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของคูเวตนั้นเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะ ตั้งแต่การเป็นชนเผ่าเร่ร่อนมาจากกาตาร์มาตั้งรกรากแล้วก็หนีการยึดครองจากพวกเติร์ก จนกระทั่งมาเป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษและมีอิสรภาพอย่างสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด และนั่นจึงเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ผู้คนที่นี่ใช้ภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีและภาษา อังกฤษนั้นเป็นภาษาราชการที่สองรองจากภาษาอาหรับอีกด้วยค่ะ
You want to go inside? Hello, Captain. I just want to ask you and all of you what you have been doing here.
Play.
Huh? Play. Play? Yes. Okay.
ชาวคูเวตนั้นร้อยละ เก้าสิบห้า เป็นมุสลิม ส่วนที่เหลือเป็นคริสเตียนและศาสนาอื่นๆอีกเล็กน้อย ดังนั้นที่นี่จึงเต็มไปด้วยมัสยิดใหญ่โตค่ะ นอกจากธุรกิจน้ำมันแล้วนะคะ คูเวตยังมีรายได้จากการผลิตปูนซีเมนต์และอุตสาหกรรมการต่อเรืออีกด้วยค่ะ เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนั้นก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะที่นี่มีทั้งห้างสรรพสินค้าที่มีความหรูหรา ทะเลทรายที่เต็มไปด้วยกิจกรรมที่สนุกสนาน แล้วก็ยังมีกิจกรรมล่องเรือยอชต์ในอ่าวเปอร์เซียอีกด้วยค่ะ
Just this one. And then I which one? Two, two of them.
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่ได้เกริ่นกับคุณผู้ชมไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าคนแถวนี้เนี่ยใจดีดีค่ะยิ่งถ้าหากว่าเขารับพวกเราเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะดูแลแล้วก็จะใส่ใจจะช่วยเหลือพวกเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ หนึ่งในวิธีการที่ทำให้พวกเรานั้นคุ้นเคยและสนิทสนมกับเขามากขึ้นก็คือการไปที่ดิวาเนียของพวกเขาค่ะ แม้สีสันยามค่ำคืนนะคะในประเทศคูเวตต้องบอกว่าอากาศหนาวเย็นทีเดียวค่ะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาหนึ่งในเรื่องของวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่เขามีพิธีที่เรียกว่าดิวาเนียคือเราก็ยังไม่รู้นะคะว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีคนเชิญเราเข้ามาที่นี่ด้านหลังนี่ค่ะตามมาเลยค่ะ Hi, Hi. Oh, nice to meet you, Pavina. ถ้าแปลตามตัวคำว่าดิวาเนียก็จะหมายถึงห้องรับแขกนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ใช้เรียกพิธีการต้อนรับแขกได้เช่นกันค่ะ
Uh, they have it one day in the weekend. It's a room for men. There's a bathroom, and so everybody they, they gather, family, friends, only male, you know,
Only male?
only male. Uh, in the past, so only male, and you know they get together, talk about you know political life, uh, social life, any subject they open. Uh, you know they watch T V.
เรา เข้าใจว่าที่นี่เป็นดินแดนซึ่งอาจจะมีความเป็นดินแดนอาหรับซึ่งค่อนข้างจะมีความอนุรักษ์นิยมอยู่มากทีเดียวนะคะเพราะว่าเราคุ้นชื่อแต่ว่าที่นี่คือดินแดนที่เราไม่คุ้นเคย แต่ว่าพอเรามาสัมผัสณเวลานี้ณองศานี้ของโลกเราเห็นว่าจริงๆแล้วที่นี่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายทีเดียวการจากเดิมที่เคยแยกระหว่างเพศหญิงกับเพศชายแบ่งแยกกันโดยเด็ดขาดวันนี้เริ่มมีการหลอมรวมกันมากขึ้นนี่มั้งคะเป็นอีกโฉมหน้าใหม่ของคูเวตที่กำลังจะก้าวให้ทันโลกใบนี้ให้เร็วยิ่งขึ้น คุณผู้ชมคะ ทุกวันนี้หลายคนก็มองว่าประเทศที่เคยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่นั้น ซึ่งเมื่อก่อนก็เคยเป็นอภิมหาเศรษฐีของโลก ปัจจุบันอาจจะไม่ได้มีความร่ำรวยเหมือนเมื่อก่อน อันเนื่องมาจากราคาน้ำมันที่ไม่ได้สูง รวมถึงปริมาณความต้องการหรือว่าดีมานด์เนี่ยอาจจะมีลดลง อันเนื่องมาจากมีพลังงานหรือว่ามีอย่างอื่นที่มาทดแทนมากยิ่งขึ้น แต่ว่าประเทศหนึ่งค่ะ ที่ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบน้อย ก็คือประเทศคูเวต เพราะว่าเขาใช้เงินที่ได้มาก่อนหน้านี้ เอาไปกระจายความเสี่ยง เอาไปวางแผนเพื่อที่จะพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน เรื่องต่างๆเหล่านี้จึงทำให้ประเทศคูเวตไม่ได้รับผลกระทบเหมือนกับประเทศอื่นๆค่ะ
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมคะ ทีนี้ข้ามมาดูอีกประเทศหนึ่งในย่านตะวันออกกลางนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะ คือการที่เราเดินทางไปประเทศนี้ แล้วไปเจอกับลักษณะภูมิประเทศที่สวยงาม ผู้คนของเขาก็น่ารักค่ะ แล้วก็ประเทศนี้มีวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ดิฉันกำลังหมายถึงประเทศที่ชื่อว่าอิหร่าน ซึ่งชื่อเต็มๆก็คือสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านค่ะ ด้วยความเป็นเชื้อชาติเปอร์เซียเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้อิหร่านนั้นดูมีเสน่ห์กว่าทุกประเทศในตะวันออกกลางที่เป็นอาหรับ อิหร่านมีขนาดใหญ่ประมาณ สาม เท่าของประเทศไทย และประชากรกว่า แปดสิบ ล้านคนเป็นมุสลิมนิกายชีอะห์แทบทั้งสิ้น ดังนั้นที่นี่จึงค่อนข้างเปิดรับวัฒนธรรมภายนอกอยู่พอสมควรค่ะ
Welcome to
รายได้หลักของที่นี่ก็มาจากน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และปิโตรเคมี คล้ายๆกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคแถบนี้นะคะ แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือเขามีสินค้าพวกเกษตร และก็เคมีภัณฑ์ที่สามารถผลิตได้ภายในประเทศค่ะ ที่เตหะรานเนี่ยนะคะมีคุณลักษณะเด่นๆเนี่ยอยู่ประมาณสามประการด้วยกันคือหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเมืองหลวงที่รถติดมากที่สุดอีกที่หนึ่งบนโลกใบนี้นะคะ ประการที่สองก็คือว่าที่นี่มีราคาค่าที่ดินแพงที่สุดในโลกอีกแห่งหนึ่งด้วยเช่นกันส่วนประการที่สามก็ถือเป็นข้อดีนะคะก็คือว่าที่นี่เต็มไปด้วยอาคารสถาปัตยกรรมสวยๆงามๆมีศูนย์แสดงศิลปะมีปราสาทราชวังให้ชื่นชมมากมายทีเดียวค่ะที่เตหะราน กรุงเตหะรานนั้นเป็นเมืองหลวงที่มีคนอาศัยอยู่มากที่สุดในประเทศนะคะและที่นี่ก็มีความผสมผสานของสถาปัตยกรรมทันสมัยและสถาปัตยกรรมเก่าแก่ด้วยค่ะ
Okay, the symbol or the copy of carpet
Okay. Shall we go inside to take a look then?
into the yes, yes, uh, for looking, okay, never mind.
Yeah, we shall.
<laughs> But for uh, here, in any
และที่พลาดไม่ได้หากคุณผู้ชมได้มาอิหร่าน ก็คือการมาเยือนเมืองโบราณของเปอร์เซียที่ชื่อว่าเพอร์ซิโพลิส เพื่อที่จะมาชมความยิ่งใหญ่อลังการของอาณาจักรเปอร์เซีย ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันนี้จะล่มสลายไปหมดแล้ว แต่ขนาดพื้นที่อันกว้างใหญ่ และสัดส่วนของโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่โต ก็พอจะเชื่อได้ว่า ครั้งหนึ่งนั้น สถานที่แห่งนี้คือจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อากาศแห้งแล้ง ชายฝั่งจะค่อนข้างร้อน และตอนกลางนั้นจะหนาวเย็น ภูมิประเทศส่วนใหญ่นั้นไม่ราบเรียบ คือชายขอบจะเป็นภูเขา ตรงกลางนั้นจะเป็นแอ่ง และติดกับทะเลสองด้าน คือด้านเหนือติดกับทะเลแคสเปียน ส่วนทางตอนใต้นั้นติดกับอ่าวเปอร์เซีย และอ่าวโอมาน คุณผู้ชมคะ ประเทศนี้มีลักษณะภูมิประเทศและลักษณะอากาศนั้นมีความหลากหลาย แต่ในขณะเดียวกันเรื่องของอาหารการกินนั้นจากประสบการณ์การเดินทางกว่า สิบ วันเนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเรารับประทานเนื้อเคบับกับข้าว ถ้าจะบรรยายให้คุณผู้ชมเห็นภาพหน่อยเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราเดินทางไปประเทศอื่นๆเนี่ยนะคะ รับประทานเคบับเนี่ย เคบับก็จะเป็นเนื้อเป็นชิ้นๆที่สไลด์มาจากการย่างแบบชิ้นใหญ่ๆ มาบนนานนะคะ ซึ่งเป็นขนมปัง แต่ที่นี่เนี่ยเขาเสิร์ฟเป็นคล้ายๆกับเนื้อสเต๊ะในบ้านเราค่ะ คือเป็นไม้ชิ้นๆมาแล้วก็อยู่บนข้าวเม็ดยาวๆ แต่ว่าสำหรับพวกเรามันก็อร่อยทุกมื้อนะคะ
ไทยแลนด์ดี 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 แหมคุณผู้ชมขาจะห้ามใจไหวได้ไงล่ะคะเนี่ย
อาหารอิหร่านนั้นมักจะหมายถึงอาหารเปอร์เซียนนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งอาหารหลักก็คือข้าวและแผ่นนาน โดยจะรับประทานคู่กับเคบับ สตู แล้วก็ซุปค่ะ ส่วนของหวานนั้นแหมคุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามันหวานมากค่ะ
We have this kind of sweet with tea.
Sure. With tea for breakfast.
ส่วนเครื่องดื่มนั้นก็ต้องยกให้ชาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ และที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งที่ผลิตชาขึ้นชื่อมีคุณภาพดีอีกด้วยนะคะ
You know Thailand? Thailand.
Thailand.
Bangkok. Bangkok.
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับประสบการณ์การเดินทางในดินแดนที่เรียกว่าตะวันออกกลาง จริงๆแล้วมีอีกหลายประเทศนะคะที่พวกเราเดินทางไปแล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีๆ ไว้โอกาสมาเหมาะจะกลับมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในดินแดนแถบนี้ให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่มีประสบการณ์ดีๆ มีข้อมูลหรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ก็สามารถเข้ามาแบ่งปันกับพวกเราได้นะคะ ที่ Facebook ของรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศา ติดตามรายการย้อนหลังที่ YouTube Channel นะคะ แล้วก็เนื้อหาอ่านได้เหมือนเดิมค่ะ ที่ Post Today สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ค่ะ กับโลก สามร้อยหกสิบ องศา ททบห้า วันนี้สวัสดีค่ะสร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider.